รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดย มกอช สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปักหมุดจุดเกษตรค่ะ ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นมาแล้วนะคะ วันนี้จะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ มาร่วมกันเดินทางทั่วไทยค่ะ ไปเช็คอินแล้วก็ปักหมุดกับเรื่องราวดีๆมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเกษตรนะคะ เรื่องราวของวิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นอยู่ ตลอดจนนโยบายสำคัญๆนะคะ จากภาครัฐค่ะที่คุณผู้ชมจะไม่พลาดอย่างแน่นอน วันนี้ในช่วงแรกนะคะ พาไปติดตามอัปเดตประเด็นต่างๆที่น่าสนใจกันก่อนในช่วงของรอบรู้ to Thailand ค่ะ ปัจจุบันสินค้าเกษตรอินทรีย์ถือเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากผู้บริโภค ซึ่งประเทศไทยเองก็ได้มุ่งพัฒนาสินค้าเกษตรอินทรีย์ของไทยให้ไปสู่ระดับโลก โดยการขอรับการตรวจประเมินมาตรฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานเกษตรอินทรีย์สหภาพยุโรปหรือ EU หรือมาตรฐานเกษตรอินทรีย์สหรัฐอเมริกา USDA NOP
จะชวนพี่น้องเกษตรกรนะคะมาชมกลุ่มศรีสะเกษอินเตอร์ไรซ์นะคะซึ่งเป็นอินทรีย์ที่ได้รับมาตรฐานต่างประเทศนะคะการทำมาตรฐานอินทรีย์เนี่ยค่ะถือว่าเป็นการที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรนะคะมีความปลอดภัยนะคะมีสุขภาพที่ดี ผู้ที่เขารับประทานข้าวนะคะที่ผลิตจากกลุ่มของเราเนี่ยเขาก็จะมีความปลอดภัยนะคะ
กลุ่มศรีสะเกษออร์แกนิกอินเตอร์ไรซ์นะครับเราเริ่มต้นด้วยต้นทุนและก็ทรัพยากรที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็จากสภาพปัญหาที่เราเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นผลกระทบในเรื่องของดินในเรื่องของน้ำนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเราได้เริ่มต้นรวมตัวกันในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับก็เราขอรับรองในเรื่องของมาตรฐาน Organic Thailand ก่อนนะครับก็หลังจากนั้นปีพ.ศ. 2565 นะครับเราได้เริ่มต้นยกระดับนะครับของกลุ่มในเรื่องของการรับรองมาตรฐานต่างประเทศนะครับเราขอรับรองมาตรฐานในเรื่องของมาตรฐานของออร์แกนิก EU นะครับแล้วก็มาตรฐานออร์แกนิก NOP นะครับแล้วก็เราก็ได้การรับรองนะครับซึ่งโครงการขอการรับรองดังกล่าว ก็เป็นโครงการนำร่องของกรมการข้าวแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวศรีสะเกษนะครับซึ่งเป็นพี่เลี้ยงของเราครับ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะให้ความรู้ค่ะเกี่ยวกับขั้นตอนในการที่จะขอรับรองมาตรฐานอินทรีย์ค่ะต่างประเทศก็จะมีการเข้ามาให้หลักเกณฑ์เงื่อนไขแล้วก็จะมีการช่วยกันจัดทำเอกสารค่ะอย่างใกล้ชิดกับทางกลุ่มเลยแล้วก็ในทุกๆปีเนี่ยเราจะมีการจัดอบรมระบบควบคุมภายในให้กับสมาชิกกลุ่มที่จะทำการต่อรับรองมาตรฐานในทุกๆปีด้วยค่ะ
ขั้นตอนก็คือว่าหลังจากที่เรารวบรวมผลผลิตจากเกษตรกรครับที่เข้าร่วมโครงการเกษตรอินทรีย์มาตรฐานยุโรปแล้วเนี่ยเราก็จะรวบรวมผลผลิตจากเกษตรกรครับแล้วก็เอามาขึ้นตาชั่งครับขึ้นตาชั่งเสร็จแล้วก็ว่าแต่ละสมาชิกได้กี่โลเสร็จแล้วเราก็เอามาวัดกรัมข้าววัดเปอร์เซ็นต์ข้าวว่าเกษตรกรแต่ละท่านเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ข้าวเท่าไหร่เราจึงจะให้ราคาเขากระบวนการผลิตข้าวอินทรีย์นี่เราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีหรือยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงแน่นอนเมื่อผู้บริโภคทานข้าวอินทรีย์แล้วนี่ก็จะปลอดภัยทั้งผู้บริโภคแล้วก็เกษตรกรเราด้วยนะครับ
ในเรื่องของความแตกต่างนะครับในเรื่องของการขอมาตรฐานระหว่างมาตรฐานทั่วไปนะครับแล้วก็มาตรฐานที่เป็นมาตรฐานต่างประเทศเราเห็นได้ชัดเจนว่าลูกค้าเริ่มให้ความเชื่อมั่นกับข้าวอินทรีย์ของเรานะครับแล้วก็ลูกค้าก็ไว้ใจนะครับแล้วก็เริ่มมีในเรื่องของตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดที่อยู่ภายในประเทศนะครับแล้วก็ตลาดที่อยู่ยังต่างประเทศนะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้แล้วก็ข้าวอินทรีย์เนี่ยก็มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็สร้างความยั่งยืนให้กับเกษตรกรนะครับแล้วก็ข้าวอินทรีย์ครับ
ใบรับรองมาตรฐานอินทรีย์ต่างประเทศนะคะก็เปรียบเสมือนใบเบิกทางที่จะทำให้สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคเนาะว่าข้าวที่ได้จากทางกลุ่มเนี่ยเป็นข้าวที่ได้รับมาตรฐานจริงๆเป็นข้าวอินทรีย์จริงๆแล้วก็ทางกลุ่มอะค่ะจะมีการทำ MOU ร่วมกับบริษัทเอกชนค่ะที่จะรับซื้อข้าวอินทรีย์ด้วยซึ่งก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมการตลาดแล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวแล้วก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกกลุ่มด้วยค่ะ
การทำข้าวอินทรีย์เนี่ยค่ะนอกจากจะดีกับเกษตรกรผู้ผลิตเองนะคะที่จะปลอดภัยนะคะสิ่งแวดล้อมก็ปลอดภัยนะคะผู้บริโภคก็ปลอดภัยด้วยแล้วก็ประเทศเรานะคะก็ส่งออกข้าวที่ปลอดภัยให้กับประชาชนแล้วก็ทั่วโลกได้ทานข้าวที่ปลอดภัยกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะของประชาชนชาวไทยแล้วก็ชาวศรีสะเกษค่ะ
อัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจไปแล้วนะคะ เดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะ มีคำตอบค่ะ เมื่อวิกฤตเกิดพร้อมช่วยเหลือได้ทันทุกเหตุการณ์ เคียงข้างประชาชนตอบสนองและแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งพัฒนาองค์กรให้ทันสมัยนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ นำพาความอุดมสมบูรณ์กลับคืนสู่ชุมชนไทย กรมชลประทานสร้างชีวิตใหม่สู่อนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน เลือกซื้อเลือกบริโภค สินค้าและอาหารของไทย สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้บริโภคมั่นใจ สินค้าเกษตรปลอดภัย มั่นใจตราสัญลักษณ์คิว สนับสนุนโดย มกอช.เมื่อวิกฤตเกิดพร้อมช่วยเหลือได้ทันทุกเหตุการณ์ เคียงข้างประชาชนตอบสนองและแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งพัฒนาองค์กรให้ทันสมัยนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ นำพาความอุดมสมบูรณ์กลับคืนสู่ชุมชนไทย กรมชลประทานสร้างชีวิตใหม่สู่อนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน เลือกซื้อเลือกบริโภค สินค้าและอาหารของไทย สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้บริโภคมั่นใจ สินค้าเกษตรปลอดภัย มั่นใจตราสัญลักษณ์คิว สนับสนุนโดย มกอช.สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดย มกอช.กลับมาในช่วงที่2นะคะ ปักหมุดจุดเกษตรวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามกันได้ในช่วงนี้มหาชนช็อตเด็ดเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายปลัดพันงาม ตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการของศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติของเรานะครับ หรือว่ามกอช ได้พัฒนานะครับระบบตามสอบสินค้าเกษตรบนระบบคลาวด์หรือว่า QR Trace on Cloud ที่ช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพครับในการเชื่อมโยงข้อมูลการตามสอบสู่ผู้บริโภคทำให้ผู้บริโภคสามารถที่จะได้รับความเชื่อมั่นหรือว่ามีความมั่นใจในสินค้าที่เขาได้ซื้อสินค้าชนิดนี้นะครับมีความปลอดภัยมีมาตรฐานสามารถที่จะตามสอบแหล่งที่มาของการผลิตได้สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติได้มีการสร้างระบบเว็บไซต์สินค้าเกษตรมาตรฐานออนไลน์หรือว่า DGT Farm เพื่อที่จะเป็นช่องทางในการจำหน่ายสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพครับมีมาตรฐานแล้วก็ได้รับการรับรองผ่านระบบออนไลน์โดยที่ผู้ซื้อและผู้ขายสามารถที่จะเข้ามาเลือกซื้อสินค้าที่มีมาตรฐานได้ในเว็บไซต์ของเรานะครับโดยที่ระบบของเราสามารถที่จะจับคู่ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายให้มีความต้องการที่ตรงกันทำให้ได้รับสิ่งของที่เขาต้องการโดยที่เว็บไซต์ของเราสามารถที่จะเป็นช่องทางที่จะช่วยเพิ่มโอกาสทางการค้าให้กับเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการที่สนใจเป็นการสร้างโอกาสทางการค้าอีกช่องทางหนึ่งครับ
สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอช ได้พัฒนาระบบตามสอบสินค้าเกษตรบนระบบคลาวด์ QR Trace on Cloud ที่รองรับการใช้งานสินค้ากลุ่มพืชผัก ผลไม้ ข้าว ไข่ ประมง ปศุสัตว์ และสินค้าแปรรูป มีการนำระบบไปใช้งานในการจัดเก็บข้อมูลที่ช่วยเกษตรกร ผู้ประกอบการขนาดย่อย ในการบริหารจัดการกระบวนการผลิตสินค้าเกษตร ตั้งแต่ข้อมูลแหล่งปลูก การรับวัตถุดิบ ขั้นตอนการผลิต การตรวจสอบคุณภาพ การบรรจุ และการจัดจำหน่ายสินค้า โดยมีการจัดทำ QR Code ติดบนตัวสินค้า เพื่อสื่อสารกับผู้บริโภคโดยตรง สร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพ และความปลอดภัยของสินค้าเกษตร นอกจากนี้มกอช มีการพัฒนาเว็บไซต์สินค้าเกษตร มาตรฐานออนไลน์ DGT Farm เพื่อเป็นช่องทางการซื้อขายสินค้าเกษตรในตลาดคุณภาพ อาทิ กลุ่มสินค้าเกษตรอินทรีย์ กลุ่มสินค้าเกษตรได้มาตรฐาน GAP และกลุ่มสินค้าเกษตรที่อยู่ในระบบ QR Trace ในการตลาดรูปแบบออนไลน์นี้ ผู้ซื้อสามารถเข้ามาเลือกชม และซื้อสินค้าเกษตรที่สนใจได้ทันที ทุกที่ทุกเวลา อีกทั้งเว็บไซต์ DGT Farm ยังทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง ในการจับคู่ความต้องการซื้อขายสินค้าเกษตร ได้ตรงตามความต้องการของผู้ซื้อและผู้ขาย ซึ่งสามารถช่วยสร้างโอกาสทางการค้าให้เกษตรกร ผู้ประกอบการขนาดย่อยอีกช่องทางหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจัญญรักษ์สายเพชรค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน อันคิลาฟาร์มเกษตรยุคใหม่ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ในส่วนของฟาร์มนะคะก็คืออาชีพหลักพ่อกับแม่ทำเกษตรทำในเรื่องของพืชเชิงเดี่ยวค่ะ ก็จะเป็นการปลูกอ้อย ปลูกข้าวไว้ รับประทานเองนะคะ ซึ่งเป็นข้าวปลอดภัยเนาะเราก็เลยมาคิดว่าเราจะทำอะไรเสริม ก็ไปซื้อปูจากตลาดที่ชาวบ้านจับมาขายอะค่ะ เป็นปูธรรมชาติ เอามาทดลองเลี้ยงในวงบ่อซีเมนต์โดยการทดลองเป็นการจำลองแบบธรรมชาติให้เขา การเลี้ยงของเรานะคะ อันคิราฟาร์มปูนาเนี่ยบ่อปูนสามารถที่จะเลี้ยงในระบบบ่อน้ำใสได้ แต่ว่าอัตราการรอดเนี่ยมันจะน้อยกว่าบ่อดิน ในข้อดีของการเลี้ยงบ่อปูน ซึ่งเหมือนเป็นโชว์รูมปูเนาะก็คือเขาก็จะสามารถมองเห็นตัวปู มองเห็นไซส์ปูแต่ละขนาดว่าอัตราการโต อัตราการรอดของปูในบ่อปูน มันมีน้อยกว่าในบ่อดิน แต่ว่าคุณภาพก็คือคุณภาพเขาเนี่ยชัดเจนก็คือเลี้ยงในระบบบ่อน้ำใสเลย ตั้งแต่เกิดจากท้องแม่ก็คืออยู่ในระบบบ่อน้ำใส จนกว่าที่จะสามารถเอาไปแปรรูป เอาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อได้เลย อันนี้ค่ะ คือข้อดีของบ่อปูน อัตราการรอดของในบ่อปูนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60% ได้นะคะ ต่อปู 1 คอกค่ะ เราก็ต้องพัฒนาต่อยอดเรื่องของผลิตภัณฑ์ ที่เราได้เข้าไปอบรมกับทางมกช.นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องของการทำการตลาดที่ขึ้นไปอยู่ในแพลตฟอร์ม DGT Farm นะคะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะทวนสอบย้อนกลับได้ว่าแหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์เรา แหล่งที่มาของปูเราเนี่ยมีมาตรฐานอะไรรองรับ สามารถที่จะสแกนเข้าไปรู้ได้เลยว่าปูเรามีมาตรฐาน GAP นะสถานที่ผลิตมีรูปบ่อให้เห็นทุกสิ่งอย่างก็คือผู้บริโภคสามารถที่จะทวนสอบได้เลยจากโปรแกรม DGT Farm นะคะ อยากจะเชิญชวนให้เกษตรกรรายอื่นๆ ขอให้เข้ามาอบรมนะคะ เพราะเราจะได้อะไรได้เครือข่ายที่เพิ่มมากขึ้น รู้จักกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้เลยก็คือมาตรฐานนะคะ ที่ได้จากมกช.แล้วก็ในเรื่องของแพลตฟอร์ม DGT Farm
ขอฝากถึงท่านเกษตรกรหรือว่าผู้ประกอบการนะครับที่สนใจจะใช้ระบบตามสอบสินค้าเกษตรบนระบบคลาวด์หรือว่าเว็บไซต์สินค้าเกษตรมาตรฐานออนไลน์หรือว่า DGT Farm สามารถติดต่อมาได้ที่ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติครับ
และส่วนในช่วงหน้าค่ะ วันนี้การบริหารจัดการน้ำสำหรับประเทศไทย เป็นเรื่องสำคัญมากๆ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
เมื่อวิกฤตเกิดพร้อมช่วยเหลือได้ทันทุกเหตุการณ์ เคียงข้างประชาชนตอบสนองและแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งพัฒนาองค์กรให้ทันสมัยนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ นำพาความอุดมสมบูรณ์กลับคืนสู่ชุมชนไทย กรมชลประทานสร้างชีวิตใหม่สู่อนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน เลือกซื้อเลือกบริโภค สินค้าและอาหารของไทย สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้บริโภคมั่นใจ สินค้าเกษตรปลอดภัย มั่นใจตราสัญลักษณ์ Q สนับสนุนโดย มกอช.เมื่อวิกฤตเกิดพร้อมช่วยเหลือได้ทันทุกเหตุการณ์ เคียงข้างประชาชนตอบสนองและแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งพัฒนาองค์กรให้ทันสมัยนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ นำพาความอุดมสมบูรณ์กลับคืนสู่ชุมชนไทย กรมชลประทานสร้างชีวิตใหม่สู่อนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน เลือกซื้อเลือกบริโภค สินค้าและอาหารของไทย สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้บริโภคมั่นใจ สินค้าเกษตรปลอดภัย มั่นใจตราสัญลักษณ์ Q สนับสนุนโดย มกอช.สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมาย Q สนับสนุนโดย มกอช.กลับมาในช่วงสุดท้ายปักหมุดจุดเกษตรนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานนะคะ ซึ่งการบริหารจัดการน้ำเนี่ยมีทั้งเรื่องของการทำการเกษตรการอุปโภคบริโภคและที่สำคัญเลยนะคะ การจะทำให้มีน้ำเพียงพอต่อความต้องการในการใช้น้ำเป็นเรื่องสำคัญ ไปติดตามกันได้ในช่วงของกระแสอินไซต์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อยู่กับดิฉันปีใหม่สมสมัยมั่นวิมลค่ะคุณผู้ชมคะกรมชลประทานมีหน่วยงานย่อยในการคอยดูแลบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดในแต่ละพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะเช่นเดียวกับวันนี้ค่ะเราเดินทางมาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาดูกันว่าที่โครงการชลประทานประจวบคีรีขันธ์จะมีการบริหารจัดการน้ำอย่างไรนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทานประจวบคีรีขันธ์ท่านเอกรินทร์ตันมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะท่าน ก่อนอื่นเลยค่ะอยากให้ท่านผอ.ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าโครงการบรรเทาอุทกภัยบางสะพานเห็นว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เฝ้าระวังเป็นพิเศษของโครงการชลประทานประจวบคีรีขันธ์มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างคะท่าน
ครับพื้นที่ลุ่มน้ำคลองบางสะพานนะครับมีลักษณะเป็นพื้นที่นะครับมีความลาดชันนะครับจากทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออกนะครับด้านอ่าวไทยนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ลาดนะครับการระบายน้ำของพื้นที่นี้ครับจะไหลจากด้านตะวันตกนะครับไปด้านทิศตะวันออกนะครับ
ค่ะ
โดยมีคลองบางสะพานเป็นคลองระบายน้ำสายหลักนะครับไหลสู่ลงทะเลนะครับในห่วงระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมานะครับสภาวะน้ำท่วมนะครับเริ่มรุนแรงขึ้นนะครับด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับเช่นนะครับคลองธรรมชาติมีการตื้นเขินนะครับมีการขยายเส้นทางคมนาคมนะครับมีการเปลี่ยนแปลงใช้ประโยชน์ในที่ดินนะครับตลอดจนสิ่งลุกล้ำทางน้ำนะครับซึ่งเป็นผลมาจากการขยายตัวเมืองนอกจากนี้นะครับบริเวณปลายคลองบางสะพานนะครับที่ไหลออกสู่ทะเลตะกอนทรายนะครับทับถมกันตลอดจนคลองบางสะพานเองเนี่ยมีลักษณะคลองเนี่ยคดเคี้ยว
ค่ะ
น้ำไม่สามารถไหลลงสู่ทะเลได้สะดวกนะครับ
อืม
จึงทำให้เอ่อล้นท่วมพื้นที่นะครับชุมชนอยู่บ่อยครั้งนะครับดังเช่นเหตุการณ์อุทกภัยใหญ่ที่ผ่านมานะครับในปีพ.ศ.
ค่ะ
2560 นะครับส่งผลให้เกิดน้ำท่วมบริเวณถนนเพชรเกษมนะครับและพื้นที่อำเภอบางสะพานเป็นวงกว้างนะครับมีระดับน้ำที่ท่วมขังนะครับประมาณ 0.5 ถึง 2 เมตรมีราษฎรประสบภัยนะครับประมาณ 17,000 ครัวเรือนนะครับหรือจำนวน 10,000 คนนะครับมูลค่าความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจนะครับก็ประมาณ
ค่ะ
600 ล้านบาทนะครับโดยเฉพาะบริเวณโรงพยาบาลบางสะพานครับ
อืม ค่ะ
จากเหตุการณ์นั้นนะครับรัฐบาลในตอนนั้นนะครับได้มอบนโยบายให้เรานะครับกรมชลประทานแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งและปัญหาเรื่องของคุณภาพน้ำที่เกิดขึ้นนะครับจึงได้น้อมนำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับที่ได้พระราชทานไว้ในปีพ.ศ. 2547 ได้กล่าวโดยสรุปรวมว่าพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดชุมพรมีปริมาณน้ำในลำห้วยต่างๆเป็นจำนวนมากที่ไหลลงสู่ทะเลดังนั้นให้กรมชลนะครับพิจารณาวางแผนสร้างแหล่งเก็บกักน้ำต่างๆตามความเหมาะสมไว้ใช้ประโยชน์ให้กับราษฎรและเพิ่มช่องระบายน้ำผ่านถนนและคลองระบายน้ำเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมโดยด่วนต่อไปกรมชลประทานนะครับจึงได้นำศาสตร์พระราชานะครับมาวางแผนดำเนินการจึงเกิดโครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอบางสะพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขึ้นครับ
อยากให้ท่านช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าปัจจุบันนี้เรามีการดำเนินการสำหรับโครงการนี้ยังไงบ้างคะ
ปัจจุบันนี้นะครับกรมชลประทานโดยโครงการประจวบคีรีขันธ์นะครับได้ปรับปรุงนะครับอ่างเก็บน้ำจำนวน3แห่งนะครับได้แก่อ่างเก็บน้ำคลองลอยอ่างเก็บน้ำวังน้ำเขียวและอ่างเก็บน้ำโป่ง30โดยอ่างทั้ง3นี้นะครับมีความจุรวมกันได้
ค่ะ
1.3 ล้านลูกบาศก์เมตรนอกจากนั้นนะครับยังมีโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านไทรทองนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับจะสามารถเพิ่มความจุได้ประมาณ
ค่ะ
13.29 ล้านลูกบาศก์เมตรเมื่อทำการก่อสร้างเสร็จสิ้นแล้วนะครับจะทำให้ศักยภาพในการตัดยอดน้ำที่ไหลลงมาบางสะพานนะครับทั้ง4แห่งนะครับรวมเป็น 14.61 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ช่วงกลางน้ำนะครับกรมชลประทานได้ทำการขุดขยายนะครับคลองบางสะพานนะครับเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับระยะทางประมาณ 21 กิโลเมตรรวมถึงได้ก่อสร้างกำแพงป้องกันตลิ่ง
ค่ะ
แบบตอกเสาเข็มนะครับระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตรและอาคารป้องกันตลิ่งแบบมีตาข่ายนะครับเป็นกล่องแกเบียนนะครับสร้างแล้วเสร็จประมาณ 5 กิโลเมตรและเรายังได้ทำการขุดคลองลัดเพื่อตัดระยะน้ำในการเดินทางไปสู่ทะเลเนี่ยย่นระยะน้ำในการระบายน้ำเนี่ยครับเพื่อจะให้ไหลเร็วขึ้นช่วงปลายน้ำเรามีการขุดลอกนะครับสันคลองปากปิดปากเปิดและบริเวณปลายคลองสะพานเพื่อเปิดทางน้ำให้สามารถไหลออกทะเลได้อย่างรวดเร็วครับ
สำหรับเรื่องของสถานการณ์น้ำในแต่ละปีล่ะคะท่านเรามีการรับมือโดยเฉพาะฤดูน้ำป่าไหลหลากหรือว่าฤดูฝนยังไงบ้างคะ
กรมชลประทานเรานะครับตรวจสอบนะครับความพร้อมของอาคารนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมทั้งเครื่องจักรเครื่องมือนะครับอาคารซ่อมแซมอาคารต่างๆให้มีสภาพพร้อมใช้นะครับก่อนถึงฤดูน้ำหลากที่จะมาถึงนะครับมีการวิเคราะห์จุดเสี่ยงต่างๆนะครับที่จะเกิดน้ำท่วมนะครับเพื่อตั้งสถานีสูบน้ำไว้ล่วงหน้ารวมถึงการขุดลอกต่างๆเพื่อระบายน้ำออกสู่ทะเลอย่างรวดเร็วการคาดการณ์ปริมาณน้ำหลากนะครับเพื่อใช้แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทำให้สามารถนะครับรับรู้ข้อมูลได้อย่างรวดเร็วสามารถเตรียมรับสถานการณ์น้ำให้ทันท่วงทีเป็นการวางแผนในเชิงรุก
อืม ค่ะ
และการ สร้างการมีส่วนร่วมในการบูรณาการจัดการน้ำของพื้นที่ชุมชนโครงการประจวบคีรีขันธ์นะครับได้ดำเนินการตาม10มาตรการของกรมชลประทานนะครับในการรับมือฤดูฝนที่ปี 2567 นี้นะครับของกนช.นะครับและ6แนวทางของกรมชลประทานนะครับอย่างเคร่งครัดโดยมีการดำเนินการที่สำคัญดังนี้ก็คือ1นะครับ การเก็บกักน้ำเต็มประสิทธิภาพนะครับโดยมีการกำหนดเกณฑ์การบริหารจัดการน้ำในแต่ละประตูระบายน้ำอย่างชัดเจนนะครับรวมถึงเราประชุมร่วมกับผู้นำท้องถิ่นและกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับสองก็คือการคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงนะครับโดยได้มีการกำหนดนะครับพื้นที่เฝ้าระวังในพื้นที่ลุ่มน้ำของบางสะพานนะครับพร้อมแนวทางการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยที่จะเกิดขึ้นนะครับสามคือการกำจัดนะครับสิ่งกีดขวางทางน้ำนะครับโดยมีการดำเนินการกำจัดวัชพืชในคลองนะครับและแหล่งน้ำสำคัญนะครับรวมถึงการขุดลอกคลองที่จุดจำเป็นนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำนะครับสี่นะครับการเตรียมระบบชลประทานเพื่อเร่งระบายน้ำนะครับโดยแผนการระบายน้ำโดยมีการวางแผนระบายน้ำที่ชัดเจนนะครับสำหรับลุ่มน้ำของคลองบางสะพานนะครับ5นะครับมีการเตรียมความพร้อมนะครับด้านเครื่องจักรเครื่องมือนะครับโดยการเรามีการ
ค่ะ ค่ะ
standby เครื่องสูบน้ำนะครับเครื่องผลักดันน้ำนะครับเครื่องจักรกลต่างๆพร้อมจะปฏิบัติ 24 ชั่วโมงนะครับ6นะครับการมีการบูรณาการความร่วมมือและประชาสัมพันธ์โครงการได้มีการบูรณาการการร่วมมือนะครับกับหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องในจังหวัดนะครับโดยแบ่งงานนะครับแบ่งพื้นที่รับผิดชอบนะครับเพื่อให้มีการปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับรวมถึงการแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เรื่องสถานการณ์น้ำที่จะเกิดขึ้นนะครับต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงทีนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเนื่องจากอุทกภัยครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำบ้างเชิญเลยค่ะ
ครับกรมชลประทานนะครับได้จัดตั้ง ศูนย์เฉพาะกิจนะครับเพื่อป้องกันและบรรเทาอุทกภัยในปีพ.ศ. 2567 นะครับตั้งแต่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับประกาศเข้าสู่ช่วงฤดูฝนนะครับโดยศูนย์ดังกล่าวนะครับได้มีการบูรณาการความร่วมมือครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในจังหวัดนะครับในการเตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัยและกำหนดแนวทางกับการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนในปีพ.ศ. 2567 นะครับรวมถึงนะครับการแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์นะครับสร้างการรับรู้สถานการณ์น้ำต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงทีนะครับดังนั้นนะครับเพื่อเป็นการบรรเทาเดือดร้อนและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะครับฝากพี่น้องชาวบางสะพานนะครับช่วยติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิด
ค่ะและนี่คืออีกหนึ่งหน่วยงานนะคะของกรมชลประทานที่เรียกได้ว่ามีการดูแลและบริหารจัดการน้ำเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์น้ำในแต่ละปีอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญอย่างที่ท่านผอ.บอกนะคะว่าพอเรามีโครงการในการบรรเทาอุทกภัยโดยเฉพาะพื้นที่บางสะพานเกิดผลสัมฤทธิ์ทำให้ตอนนี้เราไม่ท่วมมา 2-3 ปีแล้วใช่ไหมคะท่านเรียกได้ว่าเกิดผลสัมฤทธิ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเลยทีเดียวแล้วก็อย่างที่ท่านบอกนะคะว่าสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมติดตามสถานการณ์เรื่องของน้ำอย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเอกรินทร์เป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ใช่ครับ
หลากหลายเรื่องราวมากมายจริงๆนะคะที่คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการปักหมุดจุดเกษตรนะคะเราพบกันทุกวันจันทร์และวันอังคารค่ะ 15:20 น.โดยประมาณทางอมรินทร์ 34 HD วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะปุ๊กพร้อมด้วยทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.